แล้วเราก็จะดูวิดีโอนะคะ เก็บแว่นกันแป๊บนึง ก้อนหินที่นี่ โอ้โอ้โดนน้ำทะเลกัดสวยมาก ไม่ได้เป็นที่สีของกล้องนะคะ เป็นหินเขาเป็นสี สีธรรมชาติ ธรรมชาติและนี่สีของก้อนหินที่นี่ สวยงามอร่ามตา โดนน้ำทะเลซัดเกาะ เยอะ หินก็เลยเป็น สีชมพู หยุดนะ ลมแรงจังเลย นี่ เป็นลวดลาย ธรรมชาติก้อนหินที่นี่ สวยงาม นะคะ ก็จะเห็นเงาคนถ่าย เงาของนางเอง โอ้ คันนี้สวยมาก ทาเสร็จ ไป ก้อนหินเป็น ออกสีม่วงๆอ่อนๆเนาะ เอา ถูก น้ำเซาะกัด เยอะก็เลยออกมาสีนี้ ธรรมชาติ เราก็เห็นหอยอยู่หนึ่งตัว โอ้ยไม่มีรองเท้า เดินลุยไม่ได้ นะคะ ไม่กล้าเดินเพราะ เราไม่ได้เอารองเท้า ที่ใส่เหยียบหินมา ดูก้อนหิน ดังทะเล บรรยากาศ โอ้ต่อเรือข้างบน ตอนนี้คนก็ไม่เที่ยวแล้วนะคะ เพราะมันหนาวมันเย็นหมดหน้าเที่ยว ตรงที่เขาเคยกางร่มตรงนั้นเขาก็เก็บไปหมดแล้ว เก็บหมดแล้วจ้า ก็จะเป็นหาดโล่งๆ ก็จะมีเซ็กซี่แมนยืนอยู่หนึ่งคน เขาก็คงจะกลัวน้ำกัด ยืนมองน้ำอยู่ เป็นดารา ตรงนี้ร่มเขาก็เก็บออกหมดแล้ว แต่ก่อนเราก็มาเกยตื้นกันแถวนี้ คนก็จะมาเกยตื้นแถวนี้เยอะ เอา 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 อันนี้เขาก็เก็บไปหมดแล้ว วันนี้คลื่นไม่แรง เมื่อวานคลื่นแรง คนก็จะมาเล่นเซิร์ฟโต้คลื่น ก็ไม่มีละ ร่มก็เก็บหนีหมดแล้ว ก็จะมีเด็กๆ ที่เขาเล่นน้ำเก่งทนน้ำ จะเดินขยับขึ้นมานิด หมดฤดูการท่องเที่ยวทะเลแล้วนะคะ ก็ได้แค่ยืนมอง คุณลงไปเล่นน้ำก็เหมือนคุณลงไปแช่น้ำแข็ง ฉันคงไม่เอาชีวิตไปเสี่ยง เอาไม่ใช่ <laughs> Levanto เป็นไงคะ ชอบก้อนหินมันหลากหลายสีเนาะ นู่นก็จะมีเรืออยู่ไกลๆ เราจะมาที่นี่บ่อย เพราะมันใกล้และก็สวย ใกล้ด้วยสวยด้วย ทะเลมันสวย มีที่เที่ยวเยอะ มีห้าที่ที่จะต้องไปชมในเมืองนี้ ไม่ไกลกัน ขึ้นรถไฟ 5 ยูโร ไปกลับไป เขาเรียกว่า Cinque Terre นั่นแน่ ภาษาอิตาเลียนก็มานิดนึง มันก็จะไปมาโนลา ไปได้สี่ห้าที่ ขึ้นรถไฟประมาณ 20 นาที รถไฟจอดตรงไหน คุณอยากจะลงเที่ยวตรงไหน เมืองไหนสวยๆ ลงไปเดินชม ลงเลยจ้ะ เขาก็มีพื้นที่สวยงามให้ชื่นชม ก็จะงามทุกจุดของที่นี่ นี่ก็จะมีตอนนั้น เขาบอกปูล้น ปูม้าล้นที่อิตาลี ฉันยังไม่เห็นเลย มันไม่มีแถวนี้เนาะ ทางเหนือ ทางเหนือ ก้อนหิน ลวดลาย สวยงาม กระทบกับน้ำ นั่นไง ไม่มีใครเกยตื้นเลย เพราะน้ำมันเย็น <laughs> หาดโล่ง ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่จะไม่มีที่กางร่ม ไม่มีที่นั่ง ตอนนี้เหรอ ไม่มีจ้า เย็น ลงไปน้ำก็กัดคอเลย ไม่ใช่ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เก็บบรรยากาศสวยๆ มาให้ชม ขนาดเรือก็ยังมีแค่ลำเดียวในน้ำ ไกลๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวเอากล้องไปหยุดที่ภาพสวยๆ ก่อน